เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงพระเจริญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด เกล้ากระหม่อม คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือกรุงศรี จดหมายเหตุกรุงศรี ที่ระเบียงรอบพระวิหารหลวงพ่อโต วัดป่าเลไลยก์วรวิหาร สุพรรณบุรี มีภาพจิตรกรรมเล่าเรื่องขุนช้างขุนแผน วรรณคดีไทยที่ครบรส ทั้งสุข เศร้า ตื่นเต้น ลึกลับ แทรกด้วยบทตลกที่แสดงถึงค่านิยม และวิถีชีวิตแบบไทยๆ ในยุคสมัยหนึ่ง ซึ่งมีเค้าโครงเรื่องมาจากนิยายพื้นบ้านของสุพรรณบุรีครับ ภาพชุดนี้เขียนตั้งแต่กำเนิดขุนช้างขุนแผนเรื่อยไปจนจบ พร้อมป้ายคำอธิบายภาพที่ทำให้เนื้อเรื่องแบบมหากาพย์เข้าใจง่ายขึ้นครับ วัดป่าเลไลยังจำลองบ้านขุนช้างขึ้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวที่แฝงอยู่ในวรรณคดี และให้ความรู้เรื่องเรือนไทยภาคกลาง ที่บ่งบอกชีวิตเศรษฐีแบบขุนช้าง ในตอนหน้าพบเรื่องราวความเชื่อจากวรรณคดีครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย